อุ๊ปส์ พระเอกคาสโนว่าโพสต์ชวนลุ้น ปีหน้าพร้อมเป็นคุณพ่อแล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน จนแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการแล้ว ระหว่างพระเอกหนุ่มสุดฮอต โดม ปกรณ์ ลัม และเมทัล สุขขาว หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันก็ถูกจับตามองเรื่องทายาทอยู่เรื่อยๆ ทั้งโพสต์ทั้งข้อความที่หลายคนสงสัยว่าทายาทมาแล้วจริงหรอ จนสุดท้ายก็อ้าวน้องยังไม่มา ล่าสุดโดมได้โพสต์ภาพคู่เมทัลลงอินสตาแกรม แอดโดม ปกรณ์ ลัม พร้อมข้อความอวยพรวันเกิดภรรยา พร้อมพูดถึงเรื่องทายาท โดยบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ เราอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปี ผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย หลังจากแต่งงานแล้วสามปี ทุกๆวันของเรามีความสุข เลยไม่อยากอวยพรขอให้มีความสุข อยากจะอวยพรขอให้ที่รักสุขภาพแข็งแรง ขอให้หมั่นดูแลสุขภาพออกกำลังกายเยอะๆ และสำเร็จอย่างที่คิดไว้ทุกอย่าง ปีหน้ามีเจ้าตัวเล็กด้วยกันได้แล้วนะ ด้วยความรัก ด้วยความจริงใจ Happy Birthday จ้า แอดเมทัลเมทัล แฮชแท็กโดมทอล งานนี้ต้องลุ้นแล้วจ้า ทายาทจะมาเมื่อไหร่นะ